สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พี่ชายนายตำรวจนะครับวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆหรือทุกคนนะครับที่อยากจะเป็นตำรวจที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแบบถูกต้องนะครับผมกับ 10 ไอเดียหาเงินนะครับอาชีพเสริมของตำรวจ รวยอย่างถูกต้องนะครับผมนี่แหละครับชาวบ้านจะไม่สามารถมาด่าอะไรเราได้นะครับว่าไอ้ตำรวจคนนี้มันรวยเพราะอะไรนะครับวันนี้บอกเลยว่ามีประโยชน์แน่นอนถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่อาชีพแรกกันเลยนะครับผม อาชีพแรกนะครับนั่นก็คืออาชีพ Rider แล้วก็ Driver นะครับไม่ว่าจะเป็น ของแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับล้วนแล้วแต่ พี่มีความรู้สึกว่ามัน ได้เงินเยอะจริงๆนะครับคือมีเพื่อนพี่คนหนึ่งนะครับอันนี้ขออนุญาต ยกมาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผมอย่ามาฟ้องนะครับ อย่ามาฟ้องฉันนะครับก็คือเขาเนี่ยเคยอยู่สายปอมาก่อนนะครับแล้วก็สายปอเนี่ยก็จะมีเงินพิเศษเงินเบี้ยเลี้ยงอะไรของเขาใช่ไหมครับ แต่เมื่อเขามาสอบเป็นสัญญาบัตรนะครับสายอำนวยการปุ๊บเนี่ยเงินมันไม่ค่อยมีนะครับสิ่งที่เขาทำเก่งมากเลยเขาก็ไปขับไรเดอร์ครับผมไปขับ Grab อะพูดง่ายๆนะครับผมก็รับส่งผู้คนส่งอาหารนั่นนี่แล้วเขาก็เคยโชว์รายได้ให้เห็นนะครับ ได้เพิ่มมามากกว่าตอนที่เขาได้เบี้ยเลี้ยงได้เงินพิเศษอะไรตอนที่อยู่3จังหวัดชายแดนอีก เขาได้ประมาณแบบ หลายหมื่นเลยอะครับผมเรียกได้ว่าพี่แบบเห็นแล้วอึ้งเลยแบบโอ้โหโคตรเก่งเลยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะหารายได้นะครับซึ่ง เริ่มต้นได้อย่างง่ายด้วยนะครับผมบางคนที่มีรถก็เอาไปขับได้เลยนะครับผม เป็นการใช้ต้นทุนให้เป็นประโยชน์นะครับผมอันนี้พี่ก็สนใจเหมือนกัน อาชีพที่2นะครับ มีคนรู้จักทำเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็คนที่ทำเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อเป็นแบบว่าคนที่รวยอะนะฮะ นั่นก็คือการจับรถมือสองมาขายนะครับผม คนที่จับเป็นดูเป็นเนี่ยนะครับก็จะได้ประโยชน์จากการทำธุรกิจนี้มากแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ควบคู่กันก็คือทำคาแคร์ครับผมก็คือ มีเยอะมากเลยอะตำรวจที่ทำคาแคร์นะครับผมแล้วก็มีทั้งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จซึ่งการทำธุรกิจนะครับก่อนที่จะทำนะมันไม่ใช่แค่ว่าเรารู้ว่าเราจะขายอะไรจะทำอะไร เราต้องมีความรู้ต้องศึกษาให้ชัดเจนก่อนในการทำธุรกิจนะครับลงทุนอันดับแรกคือลงทุนกับความรู้ก่อนอ่านหนังสือศึกษาหาประสบการณ์ก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นการ ลด ความผิดพลาดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับผมก็การขายรถนะครับแล้วก็การทำคาแคร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆในหมู่ตำรวจนะครับผมแล้วก็เวลาเราเป็นตำรวจอ่ะมัน น่าเชื่อถือครับผม อาจจะไม่ต้องมีเต็นท์รถก็ได้พูดถึงคนที่มีเต็นท์รถนะครับผมมีคนหนึ่งมี2คนที่พี่รู้จัก คือรวยระดับ10ล้านทุกคนเลยนะครับผม ต่อมาอันนี้หลายคนคงจะคาดไม่ถึงนะครับผม เปิดบริษัทรปภ.อันนี้รวมไปถึงบอดี้การ์ดตามผับอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งด้วยความที่เป็นตำรวจเนาะมันก็เลย ได้เปรียบนะครับผม มันมีเรื่องของแบบระเบียบเรื่องของความเข้มงวดเรื่องของคือภาพจำของอาชีพเรานะครับผม ก็สามารถไปเปิดบริษัทรปภ.ได้มีเยอะแยะเลยที่พี่รู้จักนะครับผม แล้วก็ บางคนเนี่ยยึดหัวหาดในทำเล ที่ใดที่หนึ่งตรงนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ไปได้รุ่งมากๆนะครับผม ไปเป็นหัวหน้ารปภ.อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ รับจ็อบเสริม น่าสนใจครับผม อีกอันนึงนะฮะที่น่าสนใจก็คือการปลูกผักหรือผลไม้เศรษฐกิจนะครับ พี่มีคนที่รู้จักที่เขาปลูกทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับ ทำสวนทุเรียน หรือขายผลไม้นะครับ ขายทุเรียน แล้วก็ รวยเลยนะครับผม ก็กลายเป็นซ้อเป็นอาเฮียไปเลยนะครับผม ก็ แล้วก็มีเรื่องของผัก ไฮโดรโปนิกเนาะ อันนี้พี่ก็สนใจอยากทำเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นคนที่รักสุขภาพนะครับผม แล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับ ก็คือคนที่มีที่ดินเกษตรเนี่ย เรียกได้ว่าน่าจะได้เปรียบมากๆ เพราะว่า ในอนาคตเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ food insecurity หรือแบบ อาหารขาดแคลนนะครับผม คนที่สามารถผลิตอาหารได้จะได้เปรียบมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พ่อแม่ มีไร่มีสวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับผม แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุดนะครับผม นักสืบเอกชนนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ใครก็ตามที่อยู่สายปอเป็นนักสืบนะครับ หรือมี องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอะไรเงี้ยนะครับ สามารถไปร่วมจอยกลุ่มกับทนายนะครับผม หรือว่าเพื่อนที่เป็นสำนักกฎหมายอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำหน้าที่เป็นนักสืบเอกชนใช้ skill ที่เรามีนะครับผม ในการทำงาน นี้ได้นะครับผม ก็ใครที่เป็นนักสืบอยู่ก็ลองดูนะครับผม อีกการหนึ่งเป็นนายหน้าอสังหานะครับสำหรับใครที่เป็นสายตรวจหรือเป็นคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เราจะต้องรู้จักทุกที่ทุกซอกทุกมุมของ พื้นที่ที่เราอยู่ใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ต้องสังเกตนะครับว่ามีบ้านที่เขาขายไหม มีที่ดินที่เขาแบบ ให้เช่าให้ขายหรือเปล่า เราอาสาไปเป็นนายหน้าได้นะครับ หรือลงทุนเองก็ได้พัฒนาซื้อมาทำเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีทางไปของมันอยู่ เพียงแค่เรามองให้เห็นโอกาสนะครับผม การเป็นนายหน้าอสังหาเนี่ยถือว่าได้ผลตอบแทนที่สูงมากๆนะครับผม แล้วก็มันเป็นเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์นะครับผม ก็หาความรู้แล้วก็ ตั้งเป้าว่าจะเป็นนายหน้าอสังหาก็ไม่แย่เลย พี่ก็ยังอยากเป็นเลยนะครับผม ครูสอนยิงปืนหรือป้องกันตัวนะครับ เป็นอะไรที่ใกล้ตัวตำรวจทุกคนมากๆ เพราะทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เป็นตำรวจ ต้องเคยผ่านการฝึกยิงปืนมาหมดแล้ว แล้วบางคนเนี่ยรักการยิงปืนมากๆ เราก็ใช้ทักษะตรงนี้เนี่ยนะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไปสอนผู้อื่นป้องกันตัวนะครับ หรือ ไปช่วยทำให้เขาเนี่ยสามารถมีทักษะในการยิงปืนได้ แล้วเราก็ได้ reward กลับมาเป็นเงินนะครับ win-win รวมถึงทักษะการป้องกันตัวด้วยบางคนเนี่ยเป็นครูสอนมวยไทยอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ไม่แย่เลยเจ๋งมากด้วยนะครับผม อาชีพที่ 8 นะครับผมเทรดเดอร์อันนี้เป็นอาชีพในฝันของพี่เลยนะครับผมอาจจะต้องใช้ความรู้ในการเข้าใจภาษาของ technical term ต่างๆนะครับที่ต้องอ่านกราฟอ่านแท่งเทียน sideway คืออะไรนะครับ ขาขึ้นขาลงยังไงอันนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่ควรจะ รู้นะครับในเรื่องของการลงทุน อันนี้รวมไปถึงเรื่องของการลงทุนระยะยาวด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย เทรดเดอร์หรือลงทุนระยะยาว อยู่ในนี้หมดเลย มันเป็นสิ่งที่คนควรจะเป็นในเรื่องของทักษะการลงทุนนะครับผมก็ เทรดเดอร์บางคนเนี่ยนะครับก็สามารถหาเงิน ได้เยอะมากแล้วก็ เจ๊งกันก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงก็ต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆนะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่า เรื่องของการค้าขายเนาะนะครับ อันนี้พูดรวมไปถึงเรื่องของการขายเสื้อผ้าขายอะไรต่างๆก็ได้ แต่ว่า ในฐานะที่เป็นตำรวจนะครับ เราสามารถที่จะขายสินค้าเกี่ยวกับตำรวจได้ ไม่ว่าจะเป็นหมวก เครื่องหมายอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะหารายได้เสริมจากตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆนะครับผม แล้วก็ บางทีอาจจะได้ขยับขยายเป็นธุรกิจใหญ่โตก็ได้นะครับผม และอาชีพสุดท้ายนะครับ Content Creator อันนี้ไม่สนับสนุนให้ใครมาทำเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะมาแย่ง target แย่ง market share ของผมนะครับล้อเล่นนะครับผม ใครก็ตามที่มี passion ในเรื่องของการนำเสนอ หรือว่าเรื่องของการที่อยากจะเป็น inspiration ให้กับผู้คน อย่างที่ผมเป็นนะฮะคือผมทำอาชีพ content creator ด้วยใจรักจริงๆนะครับผม บางคนเนี่ยคิดว่าการเริ่มยุคนี้เนี่ยใครก็สามารถเริ่มต้นเป็น content creator ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันต้องมาจาก passion มาจากความชอบข้างในด้วยที่ผม ก็มีอยู่นะครับในการที่อยากจะเป็น inspiration ให้กับน้องๆ หรือเป็นใครก็ตามที่มีเป้าหมายที่อยากจะมาเป็นตำรวจนะครับผมซึ่งก็ไม่ต้องมาทำหรอกเนาะอันนี้อาชีพดีนะครับ ล้อเล่นครับผมล้อเล่นนะครับผม และนี่แหละครับก็คือ 10 ไอเดียหาเงินนะครับอาชีพเสริมของตำรวจรวยอย่างถูกต้องนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรวยรวยเฮงเฮงมีความมั่งคั่ง มั่นคงอย่างถูกต้องนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะว่าพวกเราเนี่ยก็มีในส่วนของสถาบันการเงินที่เขา support ในเรื่องของ เงินทุนที่ดอกเบี้ยต่ำอย่างสหกรณ์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผมในการเอาไปลงทุนต่อยอดทำให้เกิด ผลประโยชน์ที่งอกเงยขึ้นมาเป็นสินทรัพย์ไม่ใช่หนี้สินนะครับผมและนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์หรือใครที่มีไอเดียเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับว่านอกจาก10ไอเดียหาเงินตรงนี้แล้วมีอะไรอีกมาแชร์กันเยอะๆนะครับผมและเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ